สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปกบยางมือใหม่นะครับวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะมาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับกับการรังสรรค์ศิลปะบนกบยางนะครับเผื่อใครๆอยากจะนำไปทำตามนะครับคลิปนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับทุกอย่างที่น้าหนวดถ่ายทอดไปสามารถนำไปทำตามลอกเลียนแบบได้ทุกอย่างเลยนะครับถ้าใครจำได้นะครับหลายๆคลิป short video ที่น้าหนวดทำไปเนี่ยก็จะมีคลิปของผลงานที่น้าหนวดทำส่งน้าต้นนะครับจำนวน ยี่สิบ ตัวนะครับและเซตนี้เป็นเซตสุดท้ายนะครับเซตที่ห้านะครับในจำนวนสี่ตัวของเซตนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่น้าหนวดอยากนำมาถ่ายทอดนะครับดูที่เจ้าสามตัวที่เหมือนกันก่อนสีดำนี่นะครับ ก็เป็นงานสาดสีนะครับแต่ไม่ได้สาดสีแบบที่น้าหนวดเคยสอนไปเรื่องของเอาแปรงสีฟันไปจุ่มน้ำยางแล้วสาดสีนะครับแต่เป็นการสาดสีด้วยกากเพชรนะครับกากเพชรพวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนหรือว่าร้านที่เขาขายอุปกรณ์ตกแต่งเล็บของผู้หญิงนั่นแหละนะครับจะเป็นกากเพชรเม็ดเล็กๆนะครับตัวนี้หลังจากที่น้าหนวดชุบน้ำยางครบ จำนวนทั้งหมดหกรอบแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการสาดสีด้วยกากเพชรนะครับก็เอากากเพชรเนี่ยหยิบมานิดนึงแล้วก็มาโรยนะครับก็ในการโรยเนี่ยน้าหนวดจะโรยสามสีนะครับก็จะมีสีทองนะครับสีเงินแล้วก็สีแดงนะครับซึ่งอพอมันมาอยู่บน body สีดำเนี่ยก็ทำให้เกิดความสวยงามนะครับหลังจากนั้นเนี่ย concept ของมันที่น้าหนวดเขียนลายเจ้าสามตัวเนี่ยก็เหมือนว่า เขียนลูกศรนะแล้วทำ mark กากบาทไว้ให้เหมือนว่าจินตนาการว่าบอกปลาช่อนเนี่ยเอ้ยมึงมากัดตรงนี้นะกัดตรงนี้นะเออประมาณนั้นนะครับเออแล้วชี้เป้าชี้เป้าให้ปลาช่อนมันนะครับเทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคสาดสีด้วยกากเพชรนั่นเองนะครับหลังจากที่สาดสีเสร็จเรียบร้อยด้วยกากเพชรเนี่ยนะครับแล้วก็เขียนนะครับเขียน mark หรือว่าเขียนลวดลายที่เราจินตนาการตามศิลปะของเราเสร็จเนี่ยนะครับก็ทำการชุบเงานะครับเป็นไงครับหลังจากชุบเงาสวยงามเลยนะครับก็มีความแวววาวขึ้นมานะครับทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะครับดูมีราคาขึ้นมาทันทีนะครับก็เหมาะสำหรับใช้งานก็ดีนะครับเก็บก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับเทคนิคนี้ง่ายๆนะครับหาซื้อได้กากเพชรเนี่ยน้าหนวดซื้อมา กระปุกละสิบบาทเองนะครับกระปุกละสิบบาทเดี๋ยวจะมีคนถามอีกว่าเป็นแบบไหนครับกากเพชรที่น้าหนวดว่านี่แบบนี้เลยนะครับเนี่ย กระปุกละสิบบาทนะครับน้าหนวดซื้อมาจากร้านอ่าพวกร้านอ่าอะไรวะร้านสิบบาทแถวแถวบ้านน้าหนวดมีแล้วก็ร้านอุปกรณ์ยี่สิบบาทก็น่าจะมีมั่งแบบเนี้ยนะครับลองไปหาดูกันนะมันเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยแหละนะครับในการตกแต่งชิ้นงานของเรานะให้มันดูดีนะครับแล้วก็ในในจินตนาการมันสามารถสร้างจินตนาการได้เยอะด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเซตที่เซตที่ห้าเนาะเซตที่ห้าเซตสุดท้ายนะครับในจำนวนห้าเซตเนี่ยรวมแล้วยี่สิบตัวเนี่ยน้าหนวดจินตนาการไว้ให้นะต้นนะครับมันจะมีตัวหัวหน้าอยู่ก็คือตัวนี้นะครับที่อยู่ในเซตที่ห้านี่ตัวนี้น้าหนวดนำเสนอเลยนะครับ น้าหนวดใช้เทคนิคการชุบหกรอบนะครับบวกบวกครึ่งนะหกรอบบวกครึ่งอ่าบวกบวกหนึ่งครึ่งสิเนาะเพราะมันต้องมีการชุบเงาด้วยนะครับหลังจากชุบหกรอบเนี่ยสีแดงเนี่ยจะเป็นชุบรอบสุดท้ายก่อนนะรอบสุดท้ายนะครับหลังจากสีแดงแห้งเนี่ยน้าหนวดทำการเนี่ยจุ่มสีนะครับแค่นี้นะครับเนี่ยหงายลงไปแบบนี้นะจุ่มไปในถ้วยสีของเรานะครับให้มันติดสีดำมาแบบนี้นะครับเพื่อที่น้าหนวดจินตนาการไว้แล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะเขียนภาษาจีนหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับกลับมาอธิบายเกี่ยวกับเจ้าหัวหน้าตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็น น้าหนวดไปดูภาพมาจาก Pinterest นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ ให้ให้เราจินตนาการงานศิลปะได้เยอะแยะมากมายในโทรศัพท์นะครับก็ไปได้รูปศิลปะของจีนนะครับการเขียนหน้าของงิ้วนั่นเองนะครับมันจะมีหลากหลายหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นคาบุกิหรือตัวอื่นๆอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นการเขียนศิลปะบนบนหน้ากากหรือว่าศิลปะบนหน้าคนของนักแสดงงิ้วหรืออะไรพวกนี้แหละนะครับน้าหนวดก็เอาในจินตนาการก็ให้จินตนาการว่า body ตัวนี้เป็นเป็นเหมือนหน้านะครับแล้วก็น้าหนวดก็เลยจุ่มจุ่มสีอ่าอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีดำเพื่อเอาไว้จะเขียนชื่อเขานะครับเขียนชื่อว่าหน้ากากตัวนี้เป็นหน้ากากอะไรแต่ว่าน้าหนวดอ่านไม่ออกนะแต่น้าหนวดเขียนภาษาตัวนี้ตามในในอ่า Pinterest นั่นแหละที่เขาระบุมานะครับตัวนี้เป็นหน้ากากน้าหนวดก็ค่อยๆเขียนเอานะครับเขียนด้วยสีดำก่อนนะครับวาดวาดลวดลายด้วยสีดำก่อนแล้วก็ลงทับด้วยสีทองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นรูปลวดลายหน้ากากก็น้าหนวดก็ตั้งให้มันเป็นบอสเลยนะครับบอสของทั้งหมดนะยี่สิบตัวนะครับหรือห้าเซตนั่นเองตรงนี้เดี๋ยวจะมีคำถามน้าหนวดแล้วตรงนี้คืออะไรครับไม่มีอะไรครับมันคือตำหนิทางงานศิลปะนั่นเองนะครับ อ่ามันเกิดจากการสะบัดสีดำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยน้าหนวดจะซีเรียสมากน้าหนวดจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ไม่ส่งงานลูกค้าเลยแต่ตำหนิแบบนี้แหละครับมันคือตำหนิที่แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับต่อให้น้าหนวดทำอีกครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วมันเป็นตำหนิที่มองแล้วเนี่ย มันเป็นในในรูปแบบของงานศิลปะ เมื่อก่อนน้าหนวดต้องต้อง perfect นะครับ แต่ว่าปัจจุบันถ้าเรามองในเรื่องของงาน handmade นะครับ บางสิ่งบางอย่างเอฟเฟกที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ย นั่นแหละมันคือเสน่ห์ของมันน้าหนวดก็ไม่รู้นะครับว่าน้าต้นจากปทุมธานีเนี่ยเขาจะเอาไปเก็บหรือเอาไปใช้นะครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับบอสนะมันเรียกว่าอะไรดีวะ อ่านภาษาจีนไม่ออกด้วยนะครับ แต่ก็ภูมิใจเสนอมาก ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่ามันเป็นจินตนาการของศิลปินผู้สร้างนั่นเองนะครับ ก็น้าหนวดเนี่ยแหละก็คือเป็นผู้สร้างมันแล้วก็จินตนาการว่าไอ้เซตเนี่ยเซตที่ห้าเนี่ยนะครับมันจะมีตัวตัวเด่นหรือว่าตัวพระเอกหรือว่าตัวหัวหน้ามันเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยแหละนะครับจะเอาไปใช้งานหรือไม่ใช้งานก็แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวเอาไปประกอบชุดเบ็ดแล้วก็เตรียมส่งให้ น้าต้นจากปทุมธานีนะครับแต่ว่าก็เห็นว่ามันมีเทคนิคนะครับดีๆก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับเผื่อว่าใครอยากจะเอาเทคนิคพวกนี้นะครับไปใช้งานก็ตามสบายเลยนะหนวดย้ำอีกครั้งว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะวัยรุ่นนะก็วันนี้นะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับสำหรับวัยรุ่นที่กำลังอยากจะหัดทำกบยางหรือว่านานะมือเก่าที่ทำกบยางอยู่แล้วอยากจะได้ศิลปะใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆเอาไปใช้งานกันก็ลองดูได้นะครับน้าหนวดไม่มีลิขสิทธิ์นะครับยินดีนะวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือว่าข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดขาดตกบกพร่องไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลยนะครับมีข้อมูลดีๆเทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันตลอดแน่นอนนะครับนี่ก็อีกนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับโครงการมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาก็ยังมีอยู่นะครับก็ใครที่อยากจะส่งกบยางมาให้น้าหนวดรีวิวนะครับยินดีได้เลยนะครับทักมาได้ทางแชทหรือว่าทาง Line ก็ได้นะครับรายละเอียดมีอยู่ใต้คลิปนะครับอ่ะโอเคไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะยินดีที่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับช่วยทำการตลาดให้นานานักตกปลาทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด